รักที่จะให้ตลอดมาไม่มีค่าถ้าเธอไม่ให้ตลอดไปในวันนี้ที่เธอนั้นพร้อมจะกอดใครอยู่ดีๆจะไปก็ทิ้งฉันเลยคำว่ารักที่จะให้ตลอดมาไม่มีค่าถ้าเธอไม่ให้ตลอดไป ในวันนี้เธอทำให้ฉันได้เข้าใจตลอดไปไม่มีอยู่จริง
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เริ่มต้นชั่วโมงที่ 2 อันดับที่ 8 นะคะลาเวนเดอร์แพทริกอนันดานะคะ แล้วก็มากันที่ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นเพลง เอ้ยจะเป็นของเธอเท่านั้นอ่านทีไรทำไมจะต้องมีเป็นคำว่าเป็นเพลงแลบเข้ามาทุกที ต่อที่ดูดฝุ่นไม่ยินดีโคตรจะภักดีตลอดไปไม่มีจริงนะคะชั่วโมงที่แล้วเราก็พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในข่าวของ 2-3 วันที่ผ่านมา และยังคงมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจใน 2-3 วันที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นคือเลือกตั้งซ่อมนะคะ ของเขตจตุจักรหลักสี่ ซึ่งผลเป็นที่ทราบกันแล้วว่า เป็นพรรคเพื่อไทยใช่ไหม ที่ได้อันดับหนึ่งถูกปะคะ ก็ คือคุณสุริชาติเทียนทอง ตามมาที่คะแนนอันดับสองเป็น กล้าหรือก้าวไกลเนี่ยเดี๋ยวนะต้องดูก่อนแต่ที่แน่ๆคือเรียกได้ว่า คะแนนน่าสนใจทีเดียวนะคะพี่อั้นเช็คให้อ้อมอีกทีนึง นะคะมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยว่าเอ๊ะ ที่ชัวร์ๆเลยเจ้าของพื้นที่เดิมที่นั่งเดิมเนี่ยเป็นพลังประชารัฐนะคะแต่พอ เลือกตั้งซ่อม เจ้าของพื้นที่เดิมนะคะซึ่งได้คะแนนตรงนั้นอยู่กลับไม่ติด1 ใน 3นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ลองดูว่าเอ๊ะ การที่ผลเลือกตั้งมันเปลี่ยนหลายๆครั้งเวลาเราติดตามข่าวเลือกตั้งเราจะรู้เลยว่าอ๋อถ้าพื้นที่นี้มันจะประมาณนี้นะแต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมันคงมีเหตุปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของส่วนพื้นที่แต่ทีนี้ มันก็คงจะต้อง ลุ้นกันไปว่าจากเลือกตั้งซ่อมตรงนี้แล้ว เรากำลังจะรอเลือกตั้งผู้ว่าหรือเปล่านะคะน่าสนใจตรงเลือกตั้งผู้ว่ากทมเพราะว่าปลายปีที่ผ่านมาก็ ทำท่าว่าจะเปิดตัวผู้ลงสมัครหลายๆคนนะคะคนกรุงเทพก็คงจะต้อง คอยดูแล้วก็พิจารณาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งสสนะคะไอ้สวค่ะคุณวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาเขาพูดในสภาวันนี้นะว่า รัฐบาลรออะไรมีเหตุผลอะไรพิเศษหรือไม่จึงยังไม่ประกาศให้ชัดว่าจะมีเลือกตั้งเมื่อไหร่ ผมไม่อยากให้ใครมากล่าวหารัฐบาลว่ากำลังคิดจะส่งใครแล้วจะเอาเปรียบเขาหรือไม่ซึ่งมีการตอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะตอบกระทู้อันนี้นะคะ ว่าเดี๋ยวยังไงเขาจะไปหารือกันในที่ประชุมนะคะเราต้นเดือนมีนาจะได้ข้อสรุปจากนั้นจะส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งมีเวลาไม่เกิน60วันในการดำเนินการตามความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีคาดว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะอยู่ราวเดือนพฤษภาคมนี้อ่ะเตรียมตัวใช้สิทธิ์กันนะคะระหว่างนี้ก็คงจะต้องพิจารณากันว่า เราอยากให้กรุงเทพเป็นอย่างไร เราก็คงจะต้องฟังการหาเสียง และต้องพิจารณาว่ามันมีความเป็นไปได้ในสิ่งที่พูดมากน้อยแค่ไหนนะคะ รู้สึกจะไม่ใช่ อันนี้อันดับไม่ใช่ อันดับหนึ่งยังไงก็เป็นเพื่อไทย กรุณพลเป็นก้าวไกล แสดงว่ากรุณพลอันดับ2ใช่ไหม เขียนเลขอันดับให้พี่ให้ถูก นะคะ ก็คงจะต้องเรียกได้ว่าอ่ะเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราก็จะเห็นว่ามันมีบางนโยบายที่ทำได้ ถ้าทำได้จะดี แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เป็นนโยบายที่ทำให้เราเคลิ้ม เพราะฉะนั้นว่าตอนนี้ขอนโยบายที่ทำได้จริง อย่าชวนเคลิ้มดีกว่า มัน ไอ้เคลิ้มอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาหลายปี ซึ่งปูพื้นฐานหรือบอกไปเลยว่ามีนโยบายที่ปูพื้นอะไรไป ไม่รู้แหละว่าจะยังไง แต่เชื่อว่าถ้ามันมากับความจริงใจนะคะ มันก็จะได้ผลตอบแทนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลตอบกลับที่สอดคล้องกับความจริงใจความตั้งใจที่ให้นะคะอ้อมเชื่ออย่างนั้นเสมอนะคะอ่ะขออีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วเนาะว่าอันดับหนึ่งเป็นคุณสุรชาติ อันดับสองกรุณพลค่ะคุณเพชรนะคะ อันดับสามคุณอรรถวิทย์นะการเช็คแล้วนะ คะ ก็เป็นไปตามนั้นก็รอดูกันไปนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของกรุงเทพในบางส่วนและกรุงเทพภาพใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เราก็ต้องรอลุ้นกัน ในส่วนของภูเก็ตแน่นอนเราก็จะได้ยินข่าวเรื่องของแท็กซี่ถูกไหมคะ แท็กซี่ที่เรียกค่าโดยสารราวๆ600จากระยะนี้ทั้งๆที่ในแอปอาจจะบอกราคานี้ ซึ่งพอไปถามคนขับรถเขาก็บอกว่า ถ้าจะไปบอกว่าเขาโกงเขาก็บอกว่าเขาโกงไม่ได้เขาไม่ได้โกง เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไร ถ้าพูดว่าเขาโกงราคาเอ้ยถ้าเขาพูดว่าเขาโกงเนี่ยเขาไม่ได้โกงจริงๆนะ แต่ถ้าพูดว่าเขาโกงราคานั่นอีกเรื่องนะคะ โกงคือ ทอนไม่ครบ พูด400แล้วถึงเวลาไปเอา600 800อันนั้นเรียกโกง แต่ถ้าเราไปถึงแล้วเราถามแล้วเขาพูดกับเราว่าราคานี้ ไม่ตรงกับในแอป นั่นแปลว่าเขาโกงราคา โกงราคาเรามีสิทธิ์ไม่โดยสารเขาได้นะคะ เรามีสิทธิ์ แต่ถ้าทั้งแผงตรงนั้นยืนยันที่จะโกงพร้อมกันหมด จนทำให้เราไม่มีตัวเลือก ต้องยอมรับการโกง โดยพูดว่า นี่คือราคาปกติก็เซ็ตราคานี้กันไว้ อันเนี้ยคนที่จะต้องจัดการก็คงจะต้องเป็นจังหวัด เพราะว่าคนไปเที่ยว ถามว่าการไปภูเก็ตเราทำใจไว้อยู่แล้วค่ะว่าค่าครองชีพจะสูง แต่บางทีมันก็สูงเกิน อ้อมเคยไปภูเก็ตจะเช่ารถขับอ้อมยอมรับว่าเช่าไม่ไหวไม่ใช่ว่าแพง แต่ทางขึ้นเขากลัวขับไม่ได้ ต้องใช้คนที่ชำนาญพื้นที่ถูกไหมคะ แต่ค่ารถอะแพงจริงๆคุณผู้ฟังไม่ถูกเลย แต่ถ้าเจอคันที่ดีๆ แท็กซี่เขาก็มีมิเตอร์ ก็จะเป็นราคาที่ยุติธรรม หรือว่าถ้าเราถามที่โรงแรมเขาเรียกรถมาของเขาที่มารับเลย ก็จะเป็นราคาที่มัน fix ค่อนข้างตายตัว แต่ถ้าไปเจอเอา ดาบหน้าเนี่ยเท่าที่ตัวเองเคยเจอ ไม่กี่เสาไฟอะตุ๊กๆโดนไป200เดินดีกว่า นะคะอ้อมว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ในเมื่อเราจะทำให้จังหวัดเราเป็นที่ท่องเที่ยว อย่าให้ต้องเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วในวงเล็บว่า แต่เป็นจังหวัดที่ค่าครองชีพสูงมากเลยนะ อันเนี้ย เราไม่ได้มีแต่รับคนต่างชาตินะคะ ตอนนี้คนในประเทศเที่ยวกันเองก็เป็นสิ่งสำคัญ จริงๆ
EFM Fandom Live.
ไลฟ์กันไปแล้วนะคะ เมื่อศุกร์ที่ผ่านมาประทับใจกันไป ศุกร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ปันกับเจนนิสนะคะ BNK48 จะมาเจอกันนะคะสองสาวนะคะ เราเปิดสายตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปที่เบอร์ 026658373 ค่ะ
EFM Fandom Live.
พรุ่งนี้เจอกันนะคะอังคารคลุมโปงกับคุณผู้ฟังเตรียมตัวกันได้เลยนะคะ เรื่องของคุณผู้ฟังทางบ้าน และเรื่องของคุณตั้มเดอะช็อคนะคะ2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับ B Care B Innotech B Gene Equity B Nippon ลงทุนง่ายผ่าน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ คุณพลาดอังคารไหนไป ขอให้คุณไปย้อนหลังได้เลยค่ะ
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย B Care B Innotech B Gene Equity B Nippon ลงทุนง่ายผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ